ดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับเจอกันช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับวันนี้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นนะครับว่าตอนนี้รถเรามีนะครับสต็อกเพิ่มเติมเข้ามา เกือบร้อยคันนะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ กระบะนะครับเป็น Toyota Revo นะครับปี สิบเจ็ด สิบแปด เพื่อนๆนะเป็นหน่วยงานของ ที โอ ที ซึ่งปลดระวางนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้คือจะมีรถเข้ามาประมาณ สองร้อยห้าสิบคันนั้นเพื่อนนะราคาเริ่มต้นที่ สาม แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อน สภาพ บางคันนี่ผมบอกเลยไม่ไม่ถึง หนึ่งแสนกิโล ดูอย่างตัวอย่างคร่าวๆอ่าอย่างนี้ คันนี้อยู่แสนหนึ่งนะเพื่อนๆนะสภาพ รถแบบ ส่วนมากจอดกันซะมากกว่านะครับ นี่คือเป็นอีกหน่วยหน่วยงานนะครับที่หมดสัญญาเช่านะครับแล้วก็ พอหมดสัญญาเช่าก็จะถูกนะครับนำมาที่โกดังของเรานะครับแล้วก็ ทำ ในเรื่องของการ ซื้อขายนะครับก็จะมี ส่วนของ ลานประมูลนะครับมา ประมูลไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะนำส่งให้กับ ทาง เต็นท์มือสองไปขายอีกทอดหนึ่งเนาะ คันนี้ เพื่อนๆครับ หลุดจองครับคันนี้หลุดจองนะมิตซูบิชิไททันนะครับ ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะตัวนี้เป็นตัวท็อปของตัวเตี้ยนะครับอันนี้คือแต่งทรงมานะครับโหลดเตี้ย ปียี่สิบสองยางยี่สิบสองไมล์ผมบอกเลยหมื่นหน่อยๆกับ แปดพัน ตอนนี้รถจะเข้ามาอีกประมาณสี่คันนะใครสนใจก็ทักมารถตู้นะครับเข้ามาใหม่ อันนี้ของกฟผนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวไปดู ภายในกันนิดนึงว่าเป็นยังไง ขอดูหน่อยสิ ฮะ คันนี้ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนกับ สามสิบสองกิโลครับเพื่อน เกียร์ธรรมดาครับเนี่ยเกียร์ธรรมดานะเพื่อนคันนี้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครดูในคลิปนี้ก็ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามได้เลยศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์หนุ่มน้ำมนต์คนมะนาวรอรับสายอยู่ หรือจะมาสนใจเจ้าตัวกระบะรีโวนะครับเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า นะครับสามร้อยห้าสิบแรงบิดนะครับพร้อมกับคอกสีส้มแบบนี้นะครับ ให้ไปแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ใครสนใจก็ทักมาส่วนมิตซูมิตซูบิชิไททัน คอกเตี้ยนะครับอันนี้ก็คือปียี่สิบสองเหมือนกันเพื่อนอันนี้คือเข้ามาใหม่นะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เข้ามาเมื่อคืน เนี่ยครับแต่งทรงแบบนี้อันนี้คือเป็น โหลดเตี้ยนะเพื่อนนะสติกเกอร์แท้ของมิตซูบิชิเลยนะครับกาดหน้าก็ สเกิร์ตหน้าก็เป็นสเกิร์ตแท้ของห้างเลยเพื่อน นี่นะครับคือสภาพณวันนี้นะครับวันที่ แปดเดือนหกปีหกหกนะเพื่อน อ่ะมีอีกหนึ่ง วี ไอ พี เข้ามาคือรถตู้ครับในนี้จะเป็นอัลพาร์ดนะเพื่อน Exclusive นะครับ Exclusive นี้ตัว วี หก ครับ ตัว วี หก นี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ หลายๆท่านหาอยู่นะก็เป็น เครื่อง สามพันห้าร้อย นะครับ เบนซินนั่นเพื่อนสภาพเป็นอย่างนี้เลย โอ้ยกริบมาก อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะเพื่อนนะ โอ้สวยมาก ก็อีกหนึ่งคันครับที่เข้ามาเมื่อคืนนะเพื่อนนี่ก็ นี่ฮะ ที โอ ที อันนี้เป็นแค่อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามา ในส่วนของโกดังของเรานะวันนี้นะเพื่อนนะก็ ใครไม่มีเวลามาดูรถหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด อยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่ง ก็ผมอาสาดูรถให้ได้นะครับ ดูโครงสร้างภายในภายนอกเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆหลายท่านที่มารับ รถไปใช้งานกันแล้วก็ตามนั้นเลยนะเพื่อนนะก็ประมาณนี้ครับใครสนใจก็รีบทักมาครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์หนุ่มน้ำมนต์คนมนารอรับสายอยู่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ